นี่เธอเข้ากลุ่มเราไหม เพราะเธอสวยมาก กลุ่มเราสวยทุกคน
ได้สิเตเดียว ฉันมา นี่เอย่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
ทำไมล่ะสมพร
ฉันมีเพื่อนใหม่แล้วฉันไม่อยากอยู่กับคนไม่สวยแบบเธอ
โอ้ยอีนี่ โดนเพื่อนทิ้งแล้วต้องไปเล่นบรูครับเผื่อมีคนชวนเข้ากลุ่ม
นี่เธอเข้ากลุ่มฉันไหม
เป็นไปตามที่คิด ออกเข้าสิ ต่อไปคงต้องเจอนางร้ายในกลุ่มสินะ ฉันดูละครสั้นมาเยอะ
นี่เก
ว่า
ฉันขอเพิ่มเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มได้ไหม
ไม่เอาอะ
ทำไมล่ะคัมมี่
ฉันไม่ชอบคนเยอะ
เพิ่มมาเถอะคนเยอะสนุกจะตาย
ทิ้งคนเยอะๆนั่นแหละสนุก
เพิ่มมาเลย
Jasmine_NN at Aura Anya.
จะเพิ่มอีนี่มาทำไม
เข้ามาก็เจอนางร้ายเลยว่ะ
พวกเราไปเล่นยูเวตกัน
ไปกัน
ฉันไม่เล่น
ไม่เล่นก็เรื่องของมัน
คงจะรอดแล้วนะ โอ้ยังจะตามมาอีก
เดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณนะ
อือ
กัมมี่ยังไม่มาอีกเหรอ ทำไมไม่เล่นกับพวกเรา
อ๋อฉันไม่ว่างน่ะ
ทุกคนเราลืมแนะนำตัว เราชื่อ เอ ยา อายุ 15 นะ
เออ ฉันลืมให้พวกเกเกแนะนำตัวเลย ฉันชื่อจัดมินอายุ 15
ผมกวินอายุ 16
ผมชื่อจารีนะอายุ 16 ลูกครึ่งอังกฤษ
ผมเจสันนะ อายุ 15
เอากัมมี่เก๋ก็พูดสิ
จ้า ชื่อกัมมี่อายุ15เดี๋ยวฉันมานะ ฉันต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้ มีสองคนพอดี นี่เธอคิดจะมาแย่งกวินใช่ไหม
อะไรของเธอ
ฉันจะสร้างเพจการว่าเธอตบฉันแล้วจัดสมินจะเตะเธอออก นี่ทุกคน ไอ้ย่ามันตบฉัน
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะไอยา
ฉันมีหลักฐานนะ ว่าไม่ได้ทำ
รอแต่ตอนนี้มันดึกแล้วไปนอนกันก่อนดีกว่า
กวินมาเชษส่วนตัว
เออ มีไรกัมมี่
คือฉันชอบนายอะ
แต่ฉันไม่ชอบเธอ
ทำไมกันนะ
นี่เอย่าตกลงเรื่องมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเอาคลิปเสียงให้ฟัง
เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้เอง
ทำอะไรกันเหรอ
นี่กับมีเรื่องมันเป็นยังไง
ก็ฉันโดนอีนี่ตบนะสิ
เน่ใจนะ แล้วอันนี้ล่ะ
คือที่ฉันทำเพราะฉันชอบกวิน
ฉันจะเตะเธอออกจากกลุ่ม
อย่านะ
ตัดตัวปัญหาออกไปแล้ว กวินนายอยากพูดอะไรก็พูด
พูดไรอ่ะ
ผมชอบเอย่านะ
ฮะ แล้วนี่จัดมีน เธอก็รู้เหรอ
ย้อนไปเมื่อ2 วันที่แล้ว มีไรกวิน
เพื่อนใหม่โคตรน่ารักว่ะ
ชอบหรอ
เออดิ
จีบเลยต่อ
ไม่กล้าว่า
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง เราก็ชอบนายนะ
หวานกันขนาดนี้ไม่อยู่แล้วจ้า
เป็นแฟนกันนะ
จ้า ที่รัก